มาพี่น้องกลับทักทายสบายดีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็สีได้กลับบ้านกลับซ่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว นี่ก็คลิปกินข้าวอยู่นครหลวงเป็นครั้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นะ กินข้าวกล่องคือเก่าพี่น้อง ใช้ถ้วยอันใหม่เลยเนาะเพราะว่าเขามีถ้วยอันใหม่อยู่แล้ว นี่
ใส่ใจ ใส่ใจทุกอย่าง จะเบิ่งแหละหลายคนอีกแหละ
บอถ่ายคลิปเออโอ้โอ้
อย่ามาถ่ายแล้วตอนเขากินข้าวเลยถ่ายแล้วเขากินข้าวนี่มีเรื่องกับคอยแท้
เออ เอ อ
ใส่พริกบ่
ถ่ายคลิปเลย
เออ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 
อ่ะปาก
กินโลกินโลสิเป็นหยัง
เออ
อ่ะปากอยู่กับถ่ายแล้วคอยเมาเลย
เอ้า สองอันบ่ เออนะฮะลงเลยบ่ตัวนะฮะ
บ่ ตอนนั้นลงแล้ว
ลงแล้วนะจะเราลง
เอ้า ไว้บ่อ้ายแปดเถื่ออีกเนาะ อ้ายบ่เฮ็ดบ่ได้อ้ายเมื่อยเด้อ้ายมาก็นอนแล้ว
เอาหน่อยยังไปตัดต่อ
อันนี้สิเอาลงตอนเที่ยงอันนี้
ตัวไหนตัวตัวใหม่นี้
เออ
สิลงตอนเที่ยงแล้วอันนี้ฮะโอ้ยโอ้ยดีเด้
เก็บดิ
จนเหยียบตี
อืม
โอ้ย
มาพี่น้อง
เรื่องไฟดูด
<laughs>
กินข้าวเด้อบ่ได้บ่ได้กินข้าวฮะ ก็เลยเบิ่งก่อนเลยเด้อมาแล้วของพอเลย
มาแล้ว
ก่อนสิกลับบ้านพี่น้อง
ลาห้องแถว
ลาของเพลง
สิกลับบ้าน
เพลงใหม่บ่
เห็นไหมเลย
ลาก่อนนครหลวงเนาะพี่น้องมื้อนี้ครับ
นี่เขาแคปอะไรไว้
โย่เดี๋ยวมันมาไว้ ได้เด้อมาแล้วบ่ตัวนี้บ่ได้เบิ่งก่อน
อืมครับ
นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง เขามีดีอีหยังเฮ้ย
มึงได้หลับปลาแต่มือนะ
ฟ้ามอนวันนี้ไอ้จุ่มบ่จื้อแม่นวะ
เฮ้ย
บ่มอน
มั่นใจ
บ่แม่นวะ อันนั้นเด้ไอเซโนหั่นเด้
โอ้ไอเชโน่
อือๆแม่นวะ เบิ่งยากชิบหาย ว่าสิลองเฮ็ดจักปีอยู่ คืออยู่แม่นบ่บ่แม่นดอก
โมเมนต์ไอเชโน่
เล็กลาวเล็กไทยนี่ เบิ่ง มา
ของพ่อน่ะได้เด้อยังบ่ไปเอาอยู่
ฮะ
ได้เด้อยังบ่ไปเอามาอยู่คงกินจะออกจะน้อยรอจะน้อย
อยู่ห้องคือเก่าพี่น้องก็เลยสิ
เฮาแต่งออกแต่งออกเรื่อยๆเพลงน้องคือสิดี
จัดไปแต่งมาเลย มีแต่งแต่งมาโลด
น้องก็ให้อาจารย์อันนั้นแหละสอยอาจารย์ยังก่อไอ้
อืม
ไอ้แหละอาจารย์ยังก่อ
อาจารย์เพชรนี่นะ
ฮะ
อาจารย์เพชรนี่นะซอย
อาจารย์เป็ดจ้ะ
เพชรเมืองอ่ามนะ เดี๋ยวหาอาจารย์เพชรเมืองอ่ามแต่งให้เจ้าจะได้เพลงแบบใด ชิวโลด
สิแต่งเองแน่แต่งเองก็เล็กน้อย
เออ
แต่งเองก็แต่งได้อยู่ มันต้องใส่เวลานะเฮามันบ่ได้เขียนแน่เฮาแต่งแบบห้องเอาไปคลิปเลย
ลองลองลองแล้วบ่จะ
มันอยากหลงหั้นนะ
อืม
มันต้องใส่เวลาต้องใส่สมองหลายได้เขาแต่งเพลงนางกอกเป่านี่ยังใส่สมองจนว่า
นี่ เจ้าเจ้าแต่งไปนี่ไหมเจ้าก็อัดเสียงแล้วก็ร้องไป จุ๊บ แล้วก็เจ้าได้ว่าจื้อเจ้าก็จุ๊บได้อืม
แมน แมนอยู่แต่ว่ามันต้องใส่เวลาได้เฮาอัดเสียงมันนี่ มันใส่เวลาอย่างยังแบบเฮามาลองเฮามาลองถอนที่สองแล้วมันหมักหลงได้
อืม เออหลงอะไร
อืมบ่คือได้เฮาเขียนไว้ จดไว้จดไว้จดไว้แล้วเฮามาอ่านมันนี่นะ
อืม
เฮามาอ่านแล้วห้องลงอัดคลิปลง แต่ว่าคอยนี่มันต้องใส่เวลาให้มันนะกอกปากนี่มันใส่เวลาจนว่า
อืม
ใส่เวลาจากอาทิตย์หนึ่ง
เอ้า วันนี้เพลงตัวเองอ่านแล้วสิจื้อบ่บัดนี้ พรพี่ลาไว้น่ะจื้อบ่
จื้อ
โอเคโอเค
สิเป็นจ้ะ
ขอบใจเด้อ แฟนเพลงทุกคนเนาะที่ให้โอกาสสาวนาคนจนแจ๋ว
สิเป็นจ้ะ
สิได้ฟังได้นะเมื่อจะว่าได้ฟังเลยบ่จักซัก
โดย แล้วก็สิมีอันเพลงอันหนึ่งเด้อัน เพลง เพลงเกี่ยวกับเกี่ยวกับอันชีวิตข่อยนี่แหละ ไอ้
อืม
เพลงเกี่ยวกับชีวิตน้องนี่แหละ แบบตะกี้นะเฮาเคยแบบจนเคยบ่มีหยังเลยนะ
ดี อืม
แล้วมาวันนี้แหละแบบฝ่าฟันมาฮอดทุกวันนี้นะแบบ
อืม
เฮาสิแต่งขึ้นมาอยู่นี่ ได้กำลังใจจากทุกคน นี่นะ
โอเค
มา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 ให้เฮาสู้ฮอดทุกวันนี้ ก็สิยังแต่งขึ้นมาอยู่
ครับ
เพลงข่อยนั้นแล้วเลยได้ อาจารย์ยังแต่งไงเด้ปัจจุบันปัจจุบันเอียง
เพลง เพลงเพลงยังเหรอ เพลงยัง
เพลง
อ่ะลืมนะ
เพราะว่า เมื่อนี่จะว่าเราสิส่งให้เลยถอนที่สุดท้ายนะ
แต่งเพลงแต่ละท่อนบ่นะครับ
เราแต่งให้เราจะละถอนได้เราเรายังเราบ่จือได้ก็แม่นอยู่
อ๋อ
มันจือยากได้
แม่นแล้ว
เฮาเฮายังบ่เก่งนะอ้าย
อืมอืมอืม
ยังบ่เก่งหนังสือคือคอยก็เป็นอยู่แหละเล็กน้อยนะถ้าเป็นหนังสือเก่งหนังสือขึ้นนี่ แต่งเพลงก็สิสิไวขึ้นนี่ได้
เออไว้หั่นแหละ
ลงขึ้นมาโอกาสหน้านี่สิซื้อกีตาร์มาแต่งต่อยใส่นะ
ที่ ดีดเป็นบ่
บ่เฮียนใดเฮาก็ต้องเฮียน
เอ อ
เป็นยังได้
อ้าย บ่เฮียนบ่ฮู้
เออ
เออเฮาก็ต้องเฮียน
มันจะชื่อไปแล้ว ดิจักสมือป้าใจพาย
เอ้อรถคันนี้สิบเอ็ดล้านห้าแสนสิบล้านชุบบ่ขายบ่
รถนี่ฮะ
นี่เด้นี่
มันมีป้ายมันมี
ฮะ ก็มีป้ายหนังสือโคกมาแล้ว รถนี่
อยู่เบื้องเขาจะลงไปส่งเขาว่าส่งแล้วก็ ใช่นั่งส่งลงไป
ส่งไปจ้ะ รถบุ้ยหนึ่งรถบุ้ยหนังสือบ่
คนส่งมันอีตาเพียงก่อน
ลุงอรุณ
บอ
จิตประสงค์
บอ
อ่ะ
ยังอีก
รถบ่มีหนังสือ
มียังเลย คนส่งยัง ตัวจะว่าตะกี้
คนส่งประสิทธิ์น่ะ
เออไป
บอบอบอ
เอาเอามือใช้ทั้งนั้นนะ
อีตาเพียงก่อนบออีตาชื่อชื่อชื่อผู้ชายชื่อยังก่อน
บ่มีหนังสือบ่ตัวนั้นน่ะ
คนส่งคนส่ง
บ่มีหนังสือ
อ้าว
บอ ไปทำรถเอื้อยของก่อนมันจะไปได้หรอ
เออโอเคโอเค
บ่แม่นรถเอื้อยนะ
ซื้อรถเอื้อยรถน้องแหละเฮ้ยดี
อืมอืม
รถอ้ายไอ้เคยนี่แหละ
อืมอืมตัวนั้นแหละมันง่ายมันอยู่ใกล้อีก
อืมเนาะ
ผัวเราไปแล้วเรา เราบ่มีเงินขึ้นเนาะ
อืม อืมซื้อตัวนั้นแหละมันง่ายแน่
รถบัวแล้ว
ซื้อมีหนังสือไปเลย
รถไฟคือกัน ขี่เบิ่งแล้ว หักคอมันจากเงียงๆหน่อยนึง มันยังบ่ขับเลยบ่แม่นรถใหม่
เอ้าพวกอันนี้คือรันมาหาได้เถื่อ
มันไกลฮะก็อยู่นครหลวงพู้นน่ะอยู่ ทางในเมืองพู้นเนาะ
นอนเนี่ยเลยเนาะอยากกินข้าวละ
ดึกเขาข้าวหมูได้ก่อนนะ
เด้ ยันอ้วนเป็นยันอ้วน
เออ มี
ขอขบแต่ขบแต่ขาขบกับจันขดจ่อยลง
มีญาติอ้วนอีก
ว่าโอลีกินยังกับบ่ได้อ้วนขึ้นได้
เนาะ ผมกินข้าวมื้อละเทื่อ
โอ้ยไป นั่งถามเรนเดอร์ก่อน
ตะกี้นะตะกี้นะข่อยอ้วนเด้อเฮ้ย
มาพี่น้องกลับทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้ก็สิได้กลับลานครหลวงแล้วเนาะพี่น้อง สิได้กลับบ้านแล้วเนาะกินข้าวครั้งสุดท้ายในนครหลวงไป
กินข้าวนี่จะไปตำให้จูข่อย มาแล้ว
โอ้ยแซ่บแห้งเลยพี่น้อง มันมีน้ำสดน้ำนะแซ่บเลย อืม อ่า ครับ อืม สักน้ำเดือน อ่า เขาคำ หนอกเผ็ดบ่ เผ็ดบ่เผ็ดบ่นี่ อ่าครับ อ่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe แล้วพี่น้อง ช่องแม็กนิรนาม Channel